มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คนร้ายขโมยชุดชั้นในในพื้นที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ เจ้าทุกข์บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ถูกขโมยชุดชั้นในมา 3 ครั้งแล้ว ตอนนี้อยู่อย่างหวาดผวานะคะ กลัวเหตุร้ายจะเกิดขึ้น อยากจะให้เจ้าหน้าที่จับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนี่แหละค่ะที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้เป็นภาพคนร้ายขณะก่อเหตุนะคะ เป็นผู้ชายวัยกลางคน ใส่เสื้อคลุมสีขาว กางเกงขายาวสีดำก็ลักษณะเดินวนเวียนไปวนเวียนมาบริเวณหน้าห้องเช่าค่ะ แล้วก็เดินไปที่ราวตากผ้าที่มีเสื้อผ้ามีชุดชั้นในของผู้หญิงตากเอาไว้ จากนั้นคนร้ายเนี่ยเดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านนอก หยิบถุงพลาสติก แล้วก็วนกลับไปไปหยิบชุดชั้นในที่แขวนอยู่ในราวตากผ้าเนี่ยใส่ถุงพลาสติก แล้วก็เดินหลบหนีไปแบบใจเย็นนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังหญิงสาวที่โพสต์คลิปนี้แล้วก็เป็นเจ้าของห้องที่ถูกคนร้ายขโมยชุดชั้นในนะคะ หญิงสาวคนนี้ก็บอกว่าภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ 2:00 นคืนวันอังคารที่ผ่านมา บริเวณหน้าห้องเช่าไม่มีเลขที่ภายในซอยบางทองอำเภอกระทู้ คนร้ายเข้า